ครับผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์เดินนิ่มรักอยู่ชั้นป
ติดต้องใส่
.1/1 เลขที่ 19 ชั้นป .1/1 ครับวันนี้ผมจะมาอ่านภาษาไทยครับอำเภอ เรือ
อ่านนี้ด้วยครับ
แบบฝึกอ่าน 3 อำเภอ
เนาะ ตรงนี้ มันไม่ใส่
เรือใบ
เรือลูกเรือ
เรือใบ ใบชา เตาไฟ เก้าอี้ ม
แย่
ซอ มสองคืออะไรมสอง
เออ
พ่อแม่เกเร
เกเรรอเรือ
เก เร
เออ
เกเรโย
แย่ให้มันจับด้วยแย่เข้าไปให้มันจับ
เย
ไม่ใช่โยเยลูกโย
น้อง
เอาแย่ตรงหน้า
อะไรอ่านใหม่สิ
โย
ก็ได้แย่ตรงหน้า
เย
ยอโอโยโยไม่เอก
แย่เข้าไป
โย
เฮ้ยมือ
ฮะ
โยโยโยไม่เอกโย
ไม่เข้าไปมันจะเป็นอะไร
อ่า
แย่เข้าไปยาวๆ
โยโย่
อ้าว
เออโยโย่
น้องซื้อโยโย่สีฟ้าให้พี่ อาไป ทำธุระที่อำเภอ ยายไปเก็บ ใบชาที่ไร่
ไร่รอเรือไร่
ตาจุดเตาไฟในครัวพ่อแม่ รักลูก
พ่อแม่อะไรนะ
พ่อแม่รักลูก
รัก
รัก
ลูก
ลูก
สวัสดีครับ